สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชหนิงมาเจอกันนะคะ วันนี้สวัสดีเดือนกันยานะคะ เดือน 9 นะคะที่โค้ชหนิงนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ ก้าวให้พ้นและปลอดภัยนะคะ จากโรคร้ายนะคะ ภยันอันตรายใดๆนะคะ ตลอดสิ้นเลยนะคะ เดือนนี้ก็เดือนกันยาแล้วนะคะ เดือนที่ 9 แล้วนะคะ อีกไม่กี่เดือน 9 10 11 12 อีก 4 เดือนไม่เต็มดีนะคะ ก็จะสิ้นปีแล้ว วันนี้ก็สวัสดีกันทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้ก็มาส่งกำลังใจกัน แล้วก็วันนี้นะคะ วันนี้โค้ชหนิงก็เลี่ยงออกกำลังกายหนัก ไปก่อนนะคะ เพราะว่า โค้ชหนิงเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะ เมื่อวันศุกร์นะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ เป็นวัคซีนเข็ม 2 นะคะ ก็ฉีดครบ 2 เข็มแล้ว สวัสดีค่ะ คุณผู้พิทักษ์สโนไวท์นะคะก็ฉีดครบ 2 เข็มแล้วก็ จะเล่านิดนึงว่าเอฟเฟกต์ เข็ม 2 กับเอฟเฟกต์เข็ม 1 นะคะ ต่างกันยังไงนะคะ ก็เราแชร์ประสบการณ์ละกันนะคะ วันนี้นะคะ ก็เข็ม 1 นะคะ ก็ซิโนแวคเนาะ ก็ฉีดมาก็ ตึงๆเนาะ บริเวณที่ฉีดนะ แค่นั้นก็ไม่มีไข้ไม่มีอะไรนะคะ ก็แค่ตึงแล้วก็เจ็บนิดหน่อยตรงที่ฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่ง ต่างจากวัคซีนเข็ม 2 นะคะ เข็ม 2 คนอื่นก็จะเป็นแอสตราเซเนกานะคะ เป็นเชื้อ อ่อนแรงนะคะ เป็นเชื้ออ่อนแรง ก็คือเป็นเชื้อเป็นนั่นแหละนะคะ แอสตราเซเนกาก็คือแรกเริ่มที่ฉีดมาก็ เจ็บบริเวณที่ฉีดเนาะ ก็นิดนึง จิ๊กนิดนึงนะคะ แล้วก็พอนั่งสังเกตอาการสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรที่รุนแรงนะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็รู้สึกแค่ปวดแขนเนาะ บริเวณที่ฉีดมาเนาะ ก็ บอกพยาบาลไป พยาบาลเขาก็แนะนำว่าให้เอาเย็นประคบไว้นะคะ เย็นประคบไว้ แล้วก็คนหนึ่งก็ทานยานะคะ พาราดักเอาไว้ ค่ะ ทานยาพาราดักเอาไว้นะคะ ก็ พอตก กลางคืน สวัสดีค่ะ พี่จูส ก็วันนี้มารีวิวเนาะฉีดวัคซีนเข็ม2นะคะ พอตกกลางคืนเท่านั้นแหละ ขอบคุณค่ะเสื้อสวยขอบคุณค่ะ อุดหนุน มือสองมานะคะน้องที่รู้จักนะคะอุดหนุนมือสองมานะคะตัวนี้ แล้วก็เอามาแก้นะเพราะว่าเราไซส์เล็กเนาะเราชอบเสื้อลูกไม้อันนี้นะคะแล้วเราก็เลยเอามาแก้นะคะให้มันพอดีกับ ตัวเรานะคะพอตกดึกเท่านั้นละค่ะเอฟเฟกต์เข็ม2ก็มาเต็มเลยนะคะ เรียกว่ามาเต็มเลยนะก็ เริ่มหนาว ไข้เริ่มมา รู้สึกว่าปวดเมื่อย แต่ก็คือเอา น้ำเย็นเนาะประคบแผลไว้ตลอดนะประคบแผลที่ฉีดยามาตลอด ตกกลางคืนก็มาเต็มนะคะเต็ม steam เลยนะคะเราก็รีบกินข้าวแล้วก็กินยาไปอีกนะคะเขาบอกว่าถ้ามีอาการให้ทานยาทุก4ชั่วโมงนะคะก็ ทานยาเข้าไปนะคะแล้วก็แบบ มาเต็มอ่ะ และเช้าขึ้นมาก็ดีขึ้นมาหน่อยอะ ดีขึ้นมานิดนึงนะคะดีขึ้นมานิดนึงแต่ก็ ทานข้าวได้ปกติหิวปกตินะคะไม่ได้แบบหิวอะไรมากนะคะแต่ก็ยังมีไข้ต่ำๆอยู่นะคะแล้วก็ อาการปวดเมื่อยเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นนะปวดขาปวดแขนปวดไปหมดเลยอ่ะแบบไม่อยากเดินอ่ะเอาง่ายๆคือไม่อยากเดินแต่ว่าอาการไข้ก็ลดลงก็ โค้ชหนิงก็ยังทาน ยาอยู่นะคะวันรุ่งขึ้นนะคะก็ ไปทำงานได้ปกติแต่ก็คือแบบ ไม่ค่อยอยากเดินไปไหน <laughs> ไม่ค่อยอยากเคลื่อนย้ายตัวเองเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามันปวดเมื่อยนะแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะวันนี้ก็เข้าเป็นวัน ถือว่าเป็นวัน ที่2เนาะ ฉีดมา วันเสาร์1วันแล้วก็วันนี้ก็วันที่2ก็ไม่มีอาการไข้แล้วแต่ก็ปวดเมื่อยนี่ก็นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ปวดเมื่อยนิดหน่อยแต่ก็ แขนที่โดนฉีดมาก็ยังปวดอยู่นะคะก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่โอเคนะรับได้ ไม่แบบบางคนแบบ เป็นเยอะกว่านี้แบบมีอ้วกมีแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ เอฟเฟกต์มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะอาการก็คือเหมือนเป็นไข้นั่นแหละนะคะอาการเหมือนเป็นไข้นั่นเองนะคะก็ ตอนนี้ก็รอดมาปลอดภัยดีนะคะ ก็ยังมีอาการปวดที่แขนเนาะแล้วเขาก็แนะนำว่า ไม่ให้ออกกำลังกายหนักนะคะวันนี้ก็เลย ขอไม่ออกกำลังกายหนักนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีนะคะที่เข้ามา สวัสดีนะคะทุกท่านที่เข้ามานะคะ วันนี้ก็เลยจะไม่ออกกำลังกายหนักเอาแค่เบาๆเนาะ เพราะว่าเวลายกแขนอย่างเงี้ย ก็ยังรู้สึกปวดอยู่นะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ห้ามให้เราออกกำลังกายนะ สามารถที่จะแบบขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้นะคะ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ วันนี้ก็มาชักชวนให้ออกกำลังกายเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็จะซอฟต์ลงหน่อย แล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ วันที่5เดือน9นะคะ เมื่อช่วงเช้าก็มีไป เก็บเคสมา เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวไปหาลูกน้องสักครู่ อ่ะ มา ต่อ เมื่อ มาทำไมล่ะ ไปโน่น มีเพื่อนอยากเข้ากล้องอีกแล้วนะคะ ไปโน่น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 กัน ไป ตัวหมึก <laughs> เมื่อเช้าก็ไปเก็บเคสมานะคะ ลูกค้า เป็น อยากเข้ากล้องนะคะ เมื่อเช้าก็ไปเก็บเคสมานะคะ ก็ ฝนตกแต่เช้านะคะ เพื่อนๆที่บ้านฝนตกหรือเปล่าคะเมื่อเช้านี้โซนบางแคก็ตกหนัก ช่วงสัก9โมงนะ ช่วงสัก9โมงเมื่อเช้าก็ไปเก็บเคสมา แล้วก็ระหว่างทางก็ไปเห็นแบบอุบัติเหตุนะ ก็ เรายิ่ง ก็ไปเห็นอุบัติเหตุนะคะ ยิ่งทำให้โค้ชหญิงเนี่ยอยากจะทำหน้าที่ของตัวแทนเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะคะ สื่อสาร ออกไปให้ได้ มากที่สุดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า โค้ชหนิง ชอบข้อความหนึ่งก็คือเงินกับเวลานะคะ ต่างกันมากนะคะ เงินในบัญชีนะคะ คุณยังรู้ว่ามันเหลือเท่าไหร่ แต่เวลาคุณไม่สามารถ ใช้เครื่องมืออะไรวัดได้เลยนะคะ ว่าคุณจะเหลือเวลาอยู่อีกเท่าไหร่ นะคะ เพราะฉะนั้นโค้ชหนิงถึงได้แนะนำว่าเฮ้ยวางแผนไปเถอะ คุณไม่รู้ว่าอนาคตปัจจุบัน หรือว่าอนาคตคุณเจออะไรที่มันฉุกเฉินหรือเปล่า คุณอาจจะเจอโรคร้าย คุณอาจจะเจออุบัติเหตุร้าย ซึ่งถ้าคุณจากไปเลย มันก็เป็นการดีที่คุณไม่ ได้อยู่เป็นภาระให้กับลูกหลาน ถ้าคุณเป็นอะไรรุนแรง นะคะ หรือถ้าคุณจากไปเลยนะคะ โดยที่ ไม่ได้วางแผนหรือว่าทิ้ง อะไรที่มันดู เป็นการคุ้มครอง ชีวิตคุณหรือว่าคนในครอบครัวของคุณ ได้รับผลประโยชน์นั้นๆน่ะ คือคุณจากไปมันก็จะเสียเปล่า มันก็จะเสียเปล่าไปนะคะโค้ชหนิงถึงอยากทำหน้าที่ ของ ผู้ที่แนะนำหรือผู้ที่บอกต่อเนี่ย ทำให้สุดความสามารถเลย บอกต่อถึง ความจำเป็นประกันชีวิตมันไม่ใช่ สินค้าที่มาตอบแทนความต้องการ ประกันชีวิตคือสิ่งจำเป็นสิ่งหนึ่ง ที่คุณ ต้องมี เอาไว้นะคะ ประกันชีวิตไม่ใช่สินค้าที่มาเพื่อตอบสนองความต้องการของ คุณประกันชีวิตเป็นสิ่งจำเป็นที่คุณ จะต้องมีนะคะ อันนี้คือคำนิยามของ ประกันชีวิตนะคะโค้ชหนิงจะบอกเอาไว้นะคะแล้วก็ โค้ชหนิงขอขอบคุณละกันนะคะว่า โค้ชหนิงได้ไปลงทะเบียนนะแล้วก็ได้ไปฉีด วัคซีนที่ศูนย์การแพทย์กาญจนานะคะอยู่ตรงสายสี่ ตอนนี้เขาก็ยังเปิดนะคะให้ลงทะเบียน ฉีดวัคซีนอยู่นะคะแล้วก็เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่า สามารถ walk in ได้ด้วยแล้วก็ไปลงทะเบียนหน้างานเอานะคะ เขายังเปิดอยู่นะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนอ่ะโค้ชหนิงแนะนำที่นี่นะก็จะเป็นสูตรไขว้นะคะ ถามว่าโค้ชหนิง จำใจที่จะ ฉีดสูตรนี้หรือเปล่าไม่นะคะอันนี้เป็นความสมัครใจนะคะแล้วโค้ชหนิงก็มั่นใจใน บุคลากรทางการแพทย์ของไทยนะคะที่คิด แนะนำแล้วก็ ให้เราฉีดสูตรไขว้ โค้ชหนิงมั่นใจนะคะว่า แพทย์ไทยของเรานะคะสมอง เก่งเชื่อสิ เก่งแล้วโค้ชหนิงก็มั่นใจนะคะว่าคำแนะนำของหมอไทยเนี่ย ต้องสุดยอดแล้วก็ ถามว่าวัคซีนเข็ม3จะฉีดไหมก็ โค้ชหนิงจะรอใบชา วัคซีนใบชาของคณะแพทย์จุฬานะคะที่วิจัยกันอยู่นะคะอันนั้นคิดว่าน่าจะเป็นเข็ม3ของโค้ชหนิงนะคะ จริง อ่ะวันนี้ก็เลย มาแบบ ซอฟๆไปนะคะ เริ่มในการ แขว่งแขนเลยนะคะ วันนี้มาแบบว่า สอบๆนะคะ ชุดก็เลยไม่ได้เปลี่ยน <laughs> อ่ะแขว่งแขนเด้อ อ่ะ แขว่งแขนเด้อตื่นมานะคะ ดื่มน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น1เม็ดตัวนี้นะคะ ช่วยเผาผลาญช่วยเบิร์นแล้วก็ ปรับสมดุลร่างกายนะคะ นี่ เคล็ดไม่ลับของโค้ชหนิงเลยนะ ตอนนี้เป็นสูตรเจด้วยนะ ทานได้ตลอดนะคะ อิ่มทิพย์แล้วก็ได้สุขภาพด้วยนะคะพอดื่มน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ น้ำมันมะพร้าว1เม็ดใช่ไหม แล้วก็แกว่งแขนเลยค่ะ ตื่นเช้ามาเรา แกว่งแขนได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็แกว่งแขนได้เนาะ ก็อาจจะปวดตรงบริเวณที่ฉีด วัคซีนอยู่นิดหน่อยนะ แต่ก็ได้ค่ะ ออกได้เนาะ เบาๆเบาๆ เบาๆนะคะ 6ค่ะ 7 8 9 10ครับ 1ครับ 2 10ครับ โอเค10ครับ 1 2ครับ 3ครับ 4ครับ 5ครับ 6ครับ 7ครับ 8ครับ 9ครับ 10โอเค ออกกำลังกายเบาๆนะวันนี้ สวัสดีค่ะคุณอดุล แปลขอบคุณนะคะแอบชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ก็เราก็ คนหญิงก็ไม่มีเคล็ดลับอะไรนะคะ ก็หลายๆคนก็แบบ หุ่นดีจังออกกำลังกายบ่อยๆ ก็มีแบบ กินก็กินปกตินะคะ เลือกทาน นะคะ ก็เลี่ยงมันๆหวานๆไปนะคะ แต่ก็ถามว่ากินไหมก็นานๆกินทีนะคะ มันๆหวานๆนะ อ่ะ วันนี้แบบซอฟนะ ก็เป็นหมุนอันนี้ละกันเนาะ อ่ะ หมุนนี้แทน โอเค ถอยหน่อย ชึบ เอาใหม่เอาใหม่ ปรับสมดุลไม่ได้นะคะ โอเค เอาสัก100นะ อ่ะ วันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนชุดนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้แบบ เว้นออกกำลังกายหนักไปนะ เพราะว่าเพิ่งฉีดวัคซีนได้แค่2วันนะ เข็ม2นะ ก็ เอฟเฟกต์เข็ม2ก็เล่นเอาหนักอยู่นะคะ เพิ่งฟื้นเลยตอนนี้นะคะ วันนี้ก็มาชวนกันให้ ออกกำลังกายเบาๆนะคะ แต่ก็ เรียกเหงื่อได้นะ เหงื่อซึมแล้วนะคะ มีเพื่อนจะเข้าเฟรมตลอดนะคะ <laughs> อ่ะสัก100เนาะ ก็วันนี้ก็ไปเก็บเคสลูกค้ามานะคะ ก็ รู้สึกยินดีมากนะคะ ที่ คุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้า ตัดสินใจที่จะทำ กรมธรรม์ ฉบับที่2นะคะ ฉบับแรกก็ ทำให้แฟนนะ ก็ ทำให้แฟนนะคะ ทุนก็ 400,000 เนาะ ก็รายเดือนก็ตกอยู่พันนิดๆนะคะ เพศชายก็จะ ค่าเบี้ยจะแพงกว่าเพศหญิงนิดนึงนะคะ เพราะว่า เพศชายหลายคนสงสัยว่าทำไมเพศชายกับเพศหญิงเนี่ย อายุไล่เลี่ยกันหรือเท่ากันเนี่ย ค่าเบี้ยจึงต่างกันนะคะ เพราะว่าอะไร ก็ประกันชีวิตนะคะเขาก็จะประเมินจาก ความเสี่ยงเนาะ ความเสี่ยงของแต่ละบุคคลนะคะหน้าที่การงานแล้วก็ เพศนะคะความเสี่ยงเพศชายเนี่ยก็จะ เป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะ เป็นคนที่ ออกไปทำงานทุกวันแล้วก็ จะมีความเสี่ยงเยอะกว่าเพศหญิงนะคะ จะต่างกันนะคะค่าเบี้ยก็เลยจะต่างกัน นิดหน่อยนะคะ ก็ถ้าใครสงสัยก็ ทักถามโค้ชหนิงเข้ามาได้นะ ก็คนมีแบบ ถามมาเยอะค่ะไม่ว่าค่ะสงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะคะเรื่องประกันชีวิตมันเป็นอะไรที่แบบว่า ต้องใช้เวลาตัดสินใจนะแล้วก็ศึกษาข้อมูลอันนี้เราเข้าใจนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราเคยเป็น อยู่จุดนั้นมาก่อนนะคะก็เราก็ศึกษาก่อนนะคะที่เราจะทำนะคะจนปัจจุบันเนี่ยก็ ครบอายุไปแล้วนะคะกรมธรรม์นะคะเพราะเรา ตัดสินใจที่จะทำเร็วศึกษาเร็วนะคะเราก็เลยทำเร็วนะคะ
เอานี่มา
ถ้าเราทำไวนะคะเราก็จะมี หลักประกันเนี่ย ก่อนใครแล้วก็ พอจบสัญญาเราก็มีเงินก้อนค่ะ เอาไว้ เงินก้อนไม่ได้เอามาใช้นะคะเอาไปลงทุนต่อค่ะ เงินก้อนนะคะเราไม่เอามาใช้นะคะเราจะเอาไปทำลงทุนต่อนะคะเพื่อให้มันต่อยอดค่ะเราจะเอาไปต่อยอดนะคะ เข้ามา ก็วันนี้ก็ออกกำลังกายเบาๆนะคะก็ได้เหงื่อ สวัสดีค่ะพี่อะตอมนะคะสวัสดีค่ะคุณโบ แวะเข้ามาทักทายด้วยขอบคุณนะคะวันนี้ก็ไม่ได้เอ็กซ์ไซส์อะไรมากนะคะเพราะว่าเพิ่งฉีดวัคซีนมานะคะ2วันก็ ขอไม่ออกแรงเยอะนะคะ ก็วันนี้คนนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะก็ใครมีอะไรที่ อยากจะถามหรือว่า อยากศึกษาข้อมูลก็ทักกันเข้ามาได้นะคะเรื่อง ประกันชีวิตนะคะก็คนนี้ก็ยินดีนะคะคนนี้จะทิ้งท้ายไว้กับบทความที่เริ่มต้นนะคะเงินกับเวลาต่างกันมากนะคะเงินในบัญชีเรายังรู้ว่ามันยังเหลืออีกเท่าไหร่นะคะ ส่วนเวลา เราไม่สามารถจะใช้เครื่องมืออะไรวัดได้เลยนะคะว่ามันจะเหลืออยู่เท่าไหร่นะคะ โอเค วันนี้โค้ชหนิง see you บ๊ายบาย เจอกันค่ะ เจอกันเลยนะ